สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับมาชี้เป้ากันนะครับนะส่วน รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว สาม แอล ครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี เก้าเจ็ด นะครับ เครื่อง เครื่องดีเกียร์ดีครับ ช่วงล่างนี่ถือว่ายังใช้ได้ครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับ ภายในนี่อ่าก็จากที่ดูนี่ก็ นะ ตามสภาพเลยนะครับนะ ก็ราคานี้ที่ผู้ขายตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่บางคนนี่ก็ อาจจะมองว่าถูกว่าแพงนะครับนะแต่จริงๆแล้ว คนที่ต้องการรถเนี่ยบางครั้งก็มีหลายประเภทครับบางคนนี่ เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเบาะนะครับนะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาตั้งใจจะเอาไปทำเป็นแนว วี ไอ พี อยู่แล้วเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับนะรวมไปกระทั่ง ถึงบางคนเนี่ยคือไม่ได้ต้องการเบาะเพราะจะเปลี่ยน ไปทำเป็นสายแคมปิ้งนะเป็นตู้รถตู้เขียวอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเบาะสักเท่าไหร่ก็อาจจะประหยัดเรื่องค่ารถไปได้นะครับนะส่วนถ้าเกิดใครต้องการเนี้ยบเนี่ยมันก็ปกติครับรถมันก็จะแพงขึ้นไปนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ประเภทนะของ ผู้ใช้นะครับนะผู้ต้องการที่อยากจะได้เอาไปทำนะครับนะ ก็อันนี้ก็ ไว้เป็นข้อมูลนะครับนะ ส่วนภาษีคันนี้ขาดเกินนะครับนะก็ต้องไปทำเพิ่มนะครับนะลองพูดคุยกับเจ้าของรถดูครับว่าสามารถต่อให้ได้เลยได้ไหมหรือว่าจะไปต่อเองอะไรยังไงนะครับนะเรื่องโอนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูกัน ให้ถามกันให้เรียบร้อยครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับเผื่อใครอยากจะได้เอกสารอะไรต่างๆนะครับนะได้ส่งทางข้อความได้มันจะง่ายครับนะจะได้ไม่ต้องไปดูตัวจริงนะไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับนะก่อนอื่นนี้เรื่องเอกสารนี่เช็คให้เรียบร้อยก่อน นะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเอกสารเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันเช็คได้แล้วนะครับแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะว่ามันตรงไหมเลข รถเลขเครื่องอะไรต่างๆก็ลองพูดคุยกันดูนะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับนะฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเออรถคันนี้อยู่อยุธยานะครับวังน้อย สนใจก็ทักไปแล้วกันนะครับ